ครับพี่น้องครับลีลาวดีหรือว่าจุกทองครับพี่น้องครับนี่ครับลีลาดีลีลาวดีเนี่ยนะครับพี่น้อง จุกทองครับ อยู่ที่บ้านผือครับตำบลโพชัย อำเภอพนมไพรครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ ลีลาวดีหรือว่าจุกทองนะครับพี่น้อง ลุ้นกันครับ ผลงานที่สดใสสาบสาบแล้วครับพี่น้องครับจุกทองลีลาวดีครับ
ทุกจุดทุกแห่งปลอดภัย
ครับ
ขออนุญาตนะครับขอทีมงาน เป็นโชคดี สามสองไป
ได้ไปได้ ได้ไปได้ไปได้ดันไปดันไป ได้ไปได้ไปได้ดันไปดันไป
เอาขึ้นขึ้นกันนะครับ องศานี่ต้องเบียดต้องทิ้งเอาไว้นะครับ แล้วก็ต้องเบาน้ำด้วย เอาคนขึ้นก่อนเลย ต้องทิ้งต้องเบียดเอาไว้เลยทีเดียว
ลีลาวดีครับ
ออกไปเปิด
จุกทองครับพี่น้องครับ
ออกจากฐานแบบเตี้ยนเตี้ยน ต้องเบาสถานเดียว ควันยังติดตลอด
หางดี
องศาพอหรือไม่นะครับ ครับเราลงที่ปลายหางเลยนะครับ อย่าหางเสียบเลยจ้า